กับคู่เรา
ครับผมก็ อ่าหนู
เอาเฮียเอาก่อนเลย
ครับก็ตื่นเต้นทุกครั้งครับทุกปีครับเพราะก็ปีนี้เป็นปีที่ดูมันดิมีสมาชิกเยอะมากฮะยี่สิบคนบวกๆนะครับผมก็มาเดินกันทุกคนเลยครับผม
เกือบทุกคน
เกือบทุกคนอ่าเกือบทุกคน
มาไม่ครบ
ในส่วนของเราสองคนมีเข้าชิงอะไรบ้างหรือเปล่าคะที่ทราบมา
มีครับ มีทั้งผมมีทั้งเฮียเลย แล้วก็มีรางวัลคู่กันด้วย
ใช่ครับ
แอบลุ้นไหมคะ
จริงๆก็ลุ้นครับ ก็ค่อนข้างลุ้นเลยตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ลุ้น
แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าได้ก็จะดีใจมากเลย
ใช่ครับก็
รู้สึกไงบ้างกับการที่แบบว่าเราสองคนตอนนี้ไม่ว่าจะออกงานประกาศรางวัลไหนๆก็มีชื่อเข้าชิงในทุกๆแบบว่างานประกาศรางวัลเลย
โอ้จริงๆ จริงๆรู้สึกดีใจมากครับผมเพราะว่าทางทางคมชัดลึกหรือว่าทางแฟนคลับก็แบบร่วมทำให้เราแบบว่า ได้เห็นกันมากขึ้นแล้วก็ได้แบบว่ามีผู้เข้าชิงตลอดทุกปีเป็นอะไรที่รู้สึกดีใจมากแล้วก็ตื้นตันใจมากครับผม
ใช่ครับ เป็นเพราะแฟนๆเลยครับ อยากขอบคุณแฟนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับที่แบบ
ใช่
ช่วยเอ่อสนับสนุนพี่ๆสื่อมวลชนก็ช่วยทำข่าวหนูกับเฮียตลอดเลยแฟนๆก็ช่วยเสนอชื่อช่วยโหวตให้ตลอดเลยขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากมากครับผม
จริงเราสองคนรู้สึกไงบ้างว่าแฟนๆเขาสู้ทุกแมตช์เลย เพื่อจะให้เรารู้สึกว่าต้องเป็นของเรา
ก็ถ้าแฟนๆสู้เราก็สู้ครับ
แฟนๆสู้เราก็สู้แต่ก็มีความเกรงใจแต่เขาก็เขาอยากให้เราได้รางวัลก็เป็นการแสดงความรักครับผมเราก็ยินดีรับครับผมใช่
ใช่
ดีใจไหมที่แฟนแต่ละงานแบบไม่อ่อมไม่ต้องบูสต์ตลอดเวลาเลยไม่อ่อมกับ
เขา boost energy ให้เราทุกงานเลยนะ
พวกเราเลยเออ
ไม่เอาไม่ยอมเลยครับ ทุกคน
เออ
boost ให้เราเราก็ boost ครับ
เราห้ามอ่อมห้ามยอมครับผม
วันนี้เราก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าได้รางวัลจริงๆ เดี๋ยวก็จะรับรางวัลมาฝากแฟนๆ
เออจริงๆเรากดดันนะเพราะแฟนคลับเขาก็รักเรามาโดยตลอดแม้ตอนนี้ผลงานมันยังไม่ออกแต่เขาก็ยังสนับสนุนอยากให้มีชื่อทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหมก็จริงๆไม่ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับรู้สึกว่าการที่เราแบบอยู่กับแฟนๆอย่างเงี้ยเรา happy มากเลยเรามีความสุขทุกวันมากเลยครับ แค่แฟนๆอยู่รอดูผลงานแค่นี้จริงๆก็เพียงพอแล้ว
การรับรางวัลมันกลายเป็น goal ของในการทำงานของ ซี-นุนิว เลยไหมปีนี้
เป็น goal เลยไหมล่ะครับ
ใช่การแบบได้รับรางวัลในแต่ละผลงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วเราทำผลงานมาอยากให้ทุกคนชื่นชอบหรือว่าคณะกรรมการหรือว่าช่องทางไหนก็ตามเราก็ถือว่าเป็นโกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับผมที่ทุกคนคอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราการเข้าชิงหรือว่าได้ถ้วยมันก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งที่แบบว่าทุกคนชื่นชอบในผลงานเราไม่มากก็น้อย ซึ่งรู้สึกว่าดีใจมากๆครับ
นอกจากรางวัลในไทยแล้วยังต่างประเทศเราสองคนก็แบบมีมีโอกาสได้ไปบ้างอย่างปีนี้ยังจะต้องมีโอกาสได้ไปต่างประเทศอีกไหมคะ
เดี๋ยวมีแน่นอนครับ แต่
เออ
เดี๋ยวมีฮะเดี๋ยวมี
ว่า จะเร็วๆนี้หรือว่าจะอีกสักพักหนึ่งก็ต้องรอดูครับว่าไปทำอะไร
ไปร่วมงานหรือว่าไปรับรางวัลหรือว่ายังไงคะ
ก็มีที่เป็นงานด้วย อาจจะมีไปร่วมงานด้วย
อ่า
ส่วนรับรางวัลยังไม่แน่ใจ
อย่างช่วงนี้ก็คือโดนเดินสายต่างประเทศบ่อยใช่ไหมคะเราสองคน
น้อยกว่าเดิมนิดนึงเนาะหนู
จริงๆ ช่วงที่ผ่านมาเยอะมากเลยครับแต่ว่าช่วงนี้เริ่มเพลาๆลงแล้วครับเพราะว่าโปรเจกต์ที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร
อ่าแต่ก็ยังมีบ้าง
และอย่างคอนเสิร์ตล่าสุดของนุนิว
ประกาศแล้วคอนสองรอบยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ครับ ใช่ครับก็ขายเลยละกันครับ <laughs>
อ่าขายเลย
ฝากร้านเหรอฝากร้าน
อ่าอ่าอ่า
ฝากเลยครับคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการครั้งแรกเต็มตัวของนุนิวนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า นุนิว First Concert Dream Catcher ครับ เป็นเหมือนคอนเซปต์แบบนักล่าฝันครับ ก็เพิ่งประกาศไปว่าจะจัดในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมครับ จัด สอง วันที่ Impact Arena เมืองทองธานี
อันนี้คือใช้คำว่าคอนเสิร์ตเลยมันจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็จริงๆที่ผ่านมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วเคยมีเอ่อ fan meeting คอนเสิร์ตครั้งนั้นก็ยิ่งใหญ่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าแน่นอน เพราะว่าจัดที่ Impact ด้วยสถานที่ใหญ่กว่าเดิมครับ แล้วก็ครั้งนี้มีเพลงของตัวเองเยอะเยอะขึ้นด้วย แล้วก็มีโชว์ที่แบบร่วมกันคิดกับทางค่ายเยอะมากเลยครับ แล้วก็ผมก็มีส่วนในการคิดคอนเซ็ปต์ด้วย เป็นเกี่ยวกับความฝัน
อย่างใน part อีกหนึ่งความสำเร็จของนุนิวเองตัวของเฮียซีตอนนี้ช่วย support ในเรื่องนุนิวอะไรบ้างครับ
โอ้ยจริงๆรู้สึกดีใจมากครับผมเพราะว่าหนูอยากมีคอนเสิร์ตตั้งนานแล้วครับผมจริงๆเรา support จริงก็ support ได้หมดเลยครับผมถ้าหนูอยากได้อะไรถ้าเฮียไหวก็
โอ้ไม่เพราะว่าเห็นพี่ซีโพสต์
support ฮะ แต่ผมว่าผมบอกหนูไปว่าผมไม่อยากโชว์อยากไปนั่งดูเพราะอยากได้อรรถรสการนั่งดูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างล่าสุดที่พี่ซีโพสต์อวยยศน้องมากแบบว่าในในเอ็กก็เป็นยังไงบ้างมัน
ถามว่าอวยไหมมันก็มีอวยบ้างแล้วก็มีชมจริงๆครับผมเรารู้สึกว่าภูมิใจกับความตื้นตันใจจริงๆหนทางของศิลปินอ่ะความฝันแรกคือการคอนเสิร์ตแรกครั้งแรกในชีวิตอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าหนูก็ก้าวเข้ามาถึงความฝันของหนูแล้วก็อยากให้หนูทำเต็มที่อย่างที่หนูบอกว่าหนูจะทำเต็มที่เราก็คอย support ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่จริงๆก็คอยจริงๆก็อยากเป็นสปอนเซอร์นะ
อ้าวหรือว่าเป็นเจ้าของค่าย
โอ้โห
ก็ไม่ผมไม่ได้เป็นของค่าย
อ่ะเขาถ้าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรารับไหมลูกค้าจะเต็มยัง
ก็ยินดีครับ
สปอนเซอร์ของกินแล้วกัน
อ่ะ
ชอบกินก็กินเลย
ไป support
ถ้าฮอฮอหนูกินได้ไหมทุกคนเหรอแจกของกินให้ทุกคนเลยเอาของกินเขาฮอไม่ได้
มันจะใช้เงินเยอะมากเลยนะ เก็บไว้ซื้อของให้หนูดีกว่า
อย่างนี้ไม่เตรียมตัวไปเป็น
ได้
guest เหรอคะ
<laughs>
เออถ้าเราไปซื้อของกินแล้วเราจะขึ้นไป
ไม่เตรียมตัวเป็น guest เหรอ
guest ได้ไงอ่ะ
เออ
เอาแล้วรู้ได้ไงผมเป็น guest
อ้าว
โอ้
พี่ซีตาตาดูไม่เลิกลักไม่มีพิรุธไม่เป็นไร
ไม่คือผมบอกแล้วว่าเฮียอยากไปนั่งดูถ้าสมมติถ้าเป็น guest ก็ขอแค่เป็น guest แค่วันเดียวพออะไรเงี้ย
อ่า
เออแต่ถามว่า
เอา
ใจก็อยากเป็น guest เหมือนกันฮะอยากขึ้นโชว์เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้คุยแบบเสร็จสรรพแต่ก็มีเกินเกิดมาบ้างว่าอยากโชว์ไหมหรืออยากทำอะไรเลยเลยบอกหนูว่าถ้าอยากให้โชว์ก็แล้วแต่หนูเลยหนูก็เปรยมาว่าเฮียอยากโชว์อะไรก็แล้วแต่หนูเลยเพราะคอนเสิร์ตหนูเฮียทำได้หมดจะให้เฮียตีลังกา
โอ
พ่น้ไฟแบบคบเพลิงหรือเอา
โอ้โห
มีดดาบเขาเรียกว่าอะไร
ปลาปลาเป้าเหรอ
กายกรรม
เฮียอันนี้คอนเสิร์ตหรืออะไรเนี่ย
โหนสลิงอย่างนี้เหรอ
คอนเสิร์ตหรือโชว์อะไรเนี่ย
โชว์กายกรรม
ไม่ใช่ ได้
แล้วแต่หนูเลยอยากให้โชว์อะไร
ก็คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไม่แน่อาจจะได้ที่นั่งพิเศษไปนั่งดูอย่างใกล้ชิดบนเวทีก็ได้
เป็นทุกอย่าง
หนูเปิดรอบสามไหมล่ะให้เฮียนั่งดูคนเดียว เหนื่อยไหม
เหนื่อย
สองวัน
อย่าเลยสองรอบพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ได้ไหมถ้าสมมติแบบว่าจะเปิดให้แบบรอบเดียวให้เฮียคนนั่งดูคนเดียวอย่างเงี้ย
อันนั้นก็จะตลกไป <laughs> ได้ไม่คุ้มเสียโอเค
สองรอบพอแล้วครับ
อ่ะจริงๆนุนิวกัง
อย่างตัวของเกรซนะเกรซ
นุนิวกังวลยังไงบ้างด้วยความที่มันเป็นสเกลค่อนข้างใหญ่แล้วเราต้องโฮทั้งฮอสองวัน
จริงๆเคยขึ้น Impact มาบ้างแล้วครับก็รู้สึกว่าใช่ใหญ่ครับแล้วครั้งนี้ต้องขึ้นไปแล้วก็โฮอยู่คนเดียวด้วยผมรู้สึกว่า น่าจะทำได้ครับช่วงนี้อาจจะยังไม่กดดันเท่าไหร่แต่ว่าช่วงใกล้ๆน่าจะเริ่มกดดัน ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยผมก็จะพยายามคิดว่า คนที่มาดูก็เป็นแฟนๆที่รักเรา support เราอยู่แล้วใช่ผมก็จะคอยมอบความสุขให้แฟนๆครับ
แต่
โอ้ยเล็งเล็งไว้แล้วเออนอกจากคุณพ่อ คนนี้ต้องรอดูครับ ส่วนเออ
บอกฮะ
บอก
บอกบอกเลยว่าคอนเสิร์ตหนูมีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ใช่ครับ
เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์ซ้อนซ้อนเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ไปอีก
หลายตลบเลย guest คนอื่น
ใช่
guest ท่านอื่นก็มีแบบติดต่อไว้บ้างแล้วครับหลายหลายหลายคนเลย
แต่อย่าง Impact อะมันคือความฝันของการที่ซีนุนิวสำหรับนุนิวเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนได้เติมเต็มฝันเลยครับเพราะว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการก็ได้ที่ Impact เลยยิ่งใหญ่มากเหมือนแบบ เราได้ทำตามคอนเซปต์ด้วยเพราะว่าคอนเซปต์คือนักล่าฝันซึ่งครั้งนี้นุนิวก็กำลังล่าฝันอยู่ครับ
กลัวไหมมันครั้งนี้มันคือการขึ้นเวทีคนเดียวอะทุกครั้งเราจะมีพี่ๆน้องๆดูมันดีมีเฮียอะไร
โอ้ยสบายอยู่แล้วหนูหนูเคยผ่านคอนเสิร์ตมาเยอะมาก
เออ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตเป็น guest ของศิลปินเยอะมากหนูได้จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ซึ่งผมว่าหนูต้องมีอะไรเติบโตจากคอนเสิร์ตอื่นแน่นอนใช่
ใช่ครับที่ผ่านมาก็ ก็ขึ้นมาค่อนข้างหลายเวทีแล้วครับก็ทำให้ผมโตขึ้นเรื่อยๆครั้งนี้แหละจะเป็นอีกก้าวที่ใหญ่มากๆเลยของผม ใช่
ครับ
โอเค
ลูก
ครับ